กราบสวัสดีผู้รับชมคลิปทุกท่านนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมผมจะมาในบอกในเรื่องของตัว พัดลมนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องการพัดลมกันบ้างดีกว่านะครับ เพราะตัวผมเองก็มีงานซ่อมพัดลมเข้ามาเรื่อยๆจากลูกค้านะครับโอเคครับแต่เนี้ยผมจะนำปัญหาปัญหาหนึ่งนะครับ มาบอกเล่าให้ฟังแล้วก็บอกวิธีแก้ไขนะครับ ในการเปลี่ยนบูชพัดลมนะครับยี่ห้อหนึ่งตามในภาพที่ผมขึ้นให้ดูนี้นะครับ จะมีตัวอย่างยี่ห้อเช่นอ่า Victor หรือว่า Sanshiro นะครับ ซึ่งความยากนะครับมันอยู่ที่ตรงเพราะว่าตรงขอบช่องใส่บูชมันจะเป็นขอบมันเนี่ยมันจะงอเข้าด้านในเล็กน้อยนะครับ ตอนที่เขาติดตั้งนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวฝาบูชเนี่ยฝาแผ่นปิดบูชเนี่ยมันอยู่ในหลุมนะครับ แล้วก็ถูกงอเข้าด้วยขอบนะครับทำให้การเอาออกเนี่ยค่อนข้างยาก และถ้าเอาออกไปแล้วเนี่ยตอนที่ใส่เข้าก็ยากนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่ขอบมันงุ้มเข้ามาเนี่ยทำให้ ขอบมันเล็กกว่าแผ่นบูชนะครับ ซึ่งบางทีนะครับงัดไปงัดมาครับทุบไปทุบมาก็ขอบแตกนะครับเบ้าเสียหายได้นะครับผมแต่วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการที่จะเอาตัวบูชออกมาเพื่อเปลี่ยนครับอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาชมคลิปกันต่อไปนี้ครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็นำเหล็กนะครับ หรือไขควงปากแบนเล็ก ๆ นะครับ หาทำการสอดไปที่ช่องว่างของตัวแผ่นปิดบูชนะครับ ตรงนี้ครับตรงขาแล้วก็ทำการนะครับง้างขึ้นมานะครับ ง้างขึ้นมาเบาๆนะครับ ไม่ต้องแรงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหักครับถ้าเราห้ามแรงเกินไป ค่อยๆง้างขึ้นมานะครับ มีง้างขึ้นมาให้พอที่จะ ดูว่าพอจะให้ตัวบูชเนี่ยสามารถที่จะดึงออกมาได้นะครับผม ง้างขึ้นมาเบาๆแบบนี้นะครับ ใช้ตัวบูชเป็นตัวรับก็ได้ครับ แล้วก็ค่อยๆเปิดขาขึ้นมาครับ ทีละขานะครับ ตรงนี้ต้องขอเตือนอีกรอบนะครับ ว่าอย่างงัดแรงครับ เพราะว่างัดแรงปุ๊บเนี่ยมันเหล็กจะหักนะครับ ค่อยๆงัดขึ้นมาครับ ทีละอันนะครับ จนครบทุกอันนะครับ พอเราง้างขาทับบูชนะครับ จากแผ่นบูชเนี่ยครบทุกอันแล้วครับเราก็ทำการนะครับ เอาตัวบูชนะครับ ตัวเก่าเนี่ยนะครับ ออกมานะครับ ดึงเอาครีมนะครับ ดึงออกมาเลยครับ ส่วนผ้าซับน้ำมันตัวเก่าแล้วก็ดึงออกมาด้วยนะครับ ถ้ามันเปื่อยยุ่ยแล้วก็ค่อยๆคีบออกมาทีละชิ้นนะครับ สำหรับบูชที่ใช้ครับเนี่ยที่ผมถืออยู่ตอนนี้จะเป็นบูชที่ผมเอาออกมาจากตัวพัดลมเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะเป็นบูชตัวเหลี่ยมใหญ่ๆอันนี้ครับ ซึ่งนะครับมันจะเป็นตัวที่มีขนาดใหญ่กว่าพัดลมปกตินะครับไอ้พวกไอ้พวกที่เราเคยใช้งานนะครับ พวกฮาตาริอะไรพวกนี้ฮาตาริสิบหกนิ้วอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่านะครับตัวเนี้ยนะครับเนี่ยอันนี้ผมซ้ายมือผมนะจะเป็นพัดลมบูชพัดลมทั่วไปนะครับ ทุกคนเห็นครับว่ามันมีขนาดเล็กและเตี้ยกว่านะครับ ซึ่งถ้าเราใช้เนี่ยมันจะทำให้นะครับตัวแผ่นปิดบูชเนี่ยไม่สามารถจะปิดทับได้นะเพราะว่ามันจะจมลงไปในอ่าร่องไอ้ร่องตัวใส่วางบูชนะครับ แต่ว่านะครับมันก็ยังพอมีนะครับบูชที่ใช้ทดแทนได้นะครับ ที่หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์อะไหล่พัดลมทั่วไปนะครับ ตัวเนี่ยทางซ้ายมือผมนะครับจะเป็นตัวบูชก็จะเป็นรูปร่างกลมนะครับแต่ว่าใช้ได้เพราะว่าจะมีความสูงที่นะครับเท่ากันนะครับนะฮะมีความสูงที่เท่ากันนะครับ แล้วก็ตัว ใช้กับพัดลมขนาด แปด มิลเหมือนกันนะครับ แปด มิลของผมอันนี้หมายถึงแกนพัดลมนะครับ เพราะว่าตัวพัดลมเนี่ยที่เราถอดมาเนี่ยมันใช้ขนาดแกนพัดลมขนาด แปด มิลนะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถใช้ได้เลยครับ ใช้แทนกันได้เลยนะครับ ต่อมานะครับเราจะทำการติดตั้งบูชตัวใหม่ลงไปนะครับ ก่อนอื่นเราเอาผ้าซับน้ำมันนะครับ ใส่กลับลงไปที่เดิมมันก่อนนะครับผม เอา ยัดลงไปครับ ใช้ผ้าซับน้ำมันที่เป็นขอบเล็กๆนะครับ จะใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ เพราะว่าบูชมันตัวใหญ่ครับผม แล้วก็ค่อยๆเอาใส่กลับไปในร่องเดิมนะครับ เอาใช้คีมใช้อะไรก็ได้ครับ ใช้คีมใช้เอ่อไขควงครับ อ่ะ จัดทรงเข้าไปที่เดิมของของของมันก่อนนะครับ ต่อมานะครับผมเราจะเอาบูชนะครับตัวใหม่นะครับนะที่ใช้งานได้นะครับ ลง ไปในช่องวางบูชแบบนี้นะครับ แล้วก็วางในลักษณะ นะวางในลักษณะคล้ายๆ แบบในคลิปนี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งวางตรงนะครับ เพราะเราจะทำการงัด ขาปิดแผ่นบูชนะครับ ลงกับที่เดิมนะครับ ให้เรานำเหล็กไขควงหรืออะไรก็ได้นะครับ มากดขาของฝาแผ่นปิดบูชนะครับ ลงกับที่เดิมนะครับ โดยนะครับ หันหน้าของบูชนะครับ หันไอตัวร่องบูชนะครับไอตรงร่องตรงกลางเนาะนะครับ หาขาที่จะพับนะครับ ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับนะ เราจะพับขาไหนแล้วก็หันหน้าหันไอรูบูชนะครับ ไปทางนั้นเพื่อให้ไอตัวขาเนี่ยลงได้ลึกที่สุดนะครับ ก็จะมีคำเตือนเหมือนกับตอนงัดฝาแผ่นปิดบูชขึ้นนะครับ เพราะว่าแน่นอนครับ ตอนพับลงก็ค่อยๆพับไม่ต้องแบบใช้ใช้แรงเยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันอ่าเดี๋ยวขาของฝาแผ่นบูชจะหักนะครับ ถ้าทำเร็วเกินไปนะครับก็ค่อยๆนะครับ ค่อยๆกดนะครับ หมุนบูชไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆกดแบบนี้ครับ หมุนไล่ไปนะครับ เป็นวงกลมครับ จนกว่าจะครบทุกขานะครับ เมื่อเราทำมาจนครบทุกขาแล้วนะครับ จนถึงขาสุดท้ายเราก็ทำการนะครับ งัดตัวบูชนะครับ ดันตัวบูชให้กลับมาตั้งอยู่ในท่าทางที่ถูกต้องของมันครับ นะครับ เดี๋ยวเราทดสอบให้ดูนะครับว่ามันแน่นหรือเปล่านะครับ อย่าลืมใส่น้ำมันสำหรับการหล่อลื่นพัดลมลงให้กับพัดซับด้วยนะครับ ควรจะเป็นน้ำมันที่ออกแบบมาเพื่อการหล่อลื่นพัดลมโดยตรงนะครับ อย่าใช้ น้ำมันจักรนะครับ เพราะมันจะทำให้มันเหนียวข้นเร็วนะครับ จะทำให้บูชสึกเร็วขึ้นด้วยนะครับผม ต่อไปผมจะเอาแกนพัดลมที่มีทุ่นโรเตอร์นะครับด้วยนะครับ แล้ววางให้ดูว่าตัวไอตัวที่เราทำเมื่อกี้นะครับ มันแน่นหนาไหมมันลื่นไหมครับนะครับ ตามนี้นะครับ โรเตอร์มีน้ำหนักนะครับ เห็นไหมครับว่ามันสามารถจะยึดตัวบูช แน่นหนานะครับ เหมือนกับบูชเหมือนกับตัวแผ่นปิดบูชใหม่ๆเลยนะครับ และสำหรับใครที่กำลังเจอปัญหาการถอดการใส่แผ่นปิดบูชสำหรับพัดลมรุ่นแบบนี้นะครับ ก็สามารถนำวิธีผมไปใช้งานได้เลยนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ ผมสำหรับการนะครับวิธีการ ใส่ และถอดบูชครับกับพัดลมรุ่นที่มีลักษณะตามที่กล่าวมานี้ครับสำหรับใครที่นะครับชื่นชอบการทำคลิปของผมนะครับ แล้วก็อยากจะติดตามนะครับ ก็สามารถที่จะกดติดตามและ subscribe ได้นะครับผมครับเดี๋ยวผมจะมีสาระเรื่องอะไรที่ผมพบเจอมาก็จะมาแบ่งปันให้ทุกคนได้รับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมขอบคุณผู้รับชมทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ